สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกๆท่าน ก่อนมาฟังกันป้าดาขอชี้แจงสักนิดนะคะว่า นิยายเรื่องนี้ป้าดาเขียนขึ้น ตามความคิดและจินตนาการของตัวเอง ถ้าชื่อเล่นนามสกุล ของตัวละครไปตรงกับท่านผู้ใดป้าดาก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไม่มีเจตนาอื่นใด นอกจากเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่อายุน้อยกว่า 18 ปี ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ว่านิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นสมมติขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่ความจริง ขอบคุณค่ะ มาฟังกันต่อได้เลยค่ะ เสน่หาเจ้าหัวใจตอนที่ 9 ตัดสินใจ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าจะพึ่งคนอื่นก็ต้องพึ่งตลอดไป คิดได้ดังนั้น รุ้งรสาก็ขึ้นชั้นบน เข้าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ เป็นเสื้อเชิ้ตแบบสบายๆ ปล่อยชายคลุมสะโพก ข้างในสวมเสื้อคอกลมสีชมพูอ่อน กับกางเกงยีนขายาว บอกกับตัวเองว่า สู้ๆ แล้วก็ยกมือขึ้นไหว้ขอพร กับหลายๆรูปที่อยู่ตรงหน้า ปกป้องคุ้มครองให้หนูและร้านจงปลอดภัยด้วยนะคะ ทิ้งร้านไว้ให้สองสาวพี่น้องดูแลแล้ว รุ้งรสาก็เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไปยังร้านที่ได้รับมอบหมาย10 กว่านาที รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็มาจอดหน้าร้านแก้วใจ ในเวลาอีก5 นาทีจะ1 ทุ่ม จ่ายเงินค่าโดยสารแล้ว รุ้งรสาก็ยืดตัว หายใจเข้าปอดอย่างเต็มที่ แต่ยังไม่ทันได้เดินเข้าไปในร้าน เสียงเรียกชื่อก็ดังขึ้นเสียก่อน สวัสดีครับคุณรุ้งรสา รุ้งรสาหันไปตามเสียงเรียก ก็พบกับคนมีหนวดที่หล่อนเคยเห็นยืนอยู่ไม่ไกล มายืนตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมหล่อนไม่รู้ตัว และยังไม่ทันที่รุ้งรสาจะได้พูดอะไร เขาก็บอกว่าเชิญครับ นายใหญ่รอคุณอยู่ข้างในครับ ถึงตอนนี้ก็ถอยไม่ได้แล้วต้องสู้อย่างเดียว รุ้งรสาเดินตามร่างสูงเข้าไปในร้าน ด้านในลึกๆไม่ค่อยมีลูกค้านั่งมากนัก เรียกได้ว่าเป็นส่วนตัวที่สุด มองจากระยะไกล คนตัวโตหน้ารกรุงรัง กำลังยืนจับมือเขย่ากับตำรวจในเครื่องแบบอยู่ และนายตำรวจคนนั้นก็เดินออกไปทางประตูด้านข้างร้าน คุยกับตำรวจนายใหญ่ ใหญ่สมชื่อจริงๆ คิดจะสั่งให้ใครมาหาก็ทำตามใจตัวเอง และหล่อนก็ขัดขืนไม่ได้เสียด้วย ถ้าขัดขืนก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับร้าน คิดแล้วก็หงุดหงิดยิ่งนัก ส่งให้ใบหน้าสวยงอเล็กๆ เมื่อสบกับดวงตาคมเข้มคู่นั้น พอหล่อนเดินไปถึงโต๊ะเขาก็บอกว่านั่งก่อนสิ คำพูดที่ได้ยินแม้จะไม่ได้ลงท้ายว่าครับ แต่ก็ทอดอ่อนโยน ไม่มีท่าทีข่มขู่หรือวางอำนาจแต่อย่างใด ออกจะให้ความรู้สึกเหมือนคนคุ้นเคยด้วยซ้ำ รุ้งรสาทรุดนั่งและต้องอุบอิบขอบคุณกลับไป ทั้งๆที่ไม่ค่อยพอใจนักกับการกระทำของเขาที่ทำให้หล่อนต้องมาที่นี่ในเวลานี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ชำเลืองมองไปยังลูกน้องของเขาก็พบว่าทรุดตัวลงนั่งกับคนหน้าหนวดอีกคนที่โต๊ะใกล้ๆกัน คนหน้าหนวดคนนั้นรุ้งรสาเคยเห็นมาก่อนที่ร้านมารดาของเพื่อนรักที่พัทลุงนั่งลงแล้วรุ้งรสาก็เสหลบสายตาคมกล้าที่ส่งมาด้วยการกวาดสายตามองบนโต๊ะที่เต็มไปด้วยขนมจีนหลากสีทั้งเขียวน้ำเงินม่วงชมพูขาว และแกงสารพัดอย่างรวมทั้งผักสดจานโตที่ประกอบไปด้วยแตงกวาหั่นถั่วฝักยาวหัวปลีกะหล่ำหัวซอยละเอียดผักกาดดองแตงดองถั่วงอกต้นอวบ ใบแมงลัก และอีกสารพัดผักที่ไม่เคยเห็นหรือว่ารู้จักมาก่อน แต่พอคิดได้ว่าตัวเองมาทำอะไรที่นี่ก็เลยเงยหน้าขึ้นสบกับสายตาแปลกๆที่มองมาคล้ายมีแววขันใบหน้าสวยก็เลยปั้นปึงโดยไม่รู้ว่าอีกคนได้แต่แอบยิ้มเอ็นดูอยู่ในใจ มีธุระอะไรก็เชิญคุยมาได้เลยค่ะฉันมีเวลาไม่มากนักที่ร้านกำลังยุ่ง รุ้งรสาเสหลบดวงตาร้อนแรงนิ่งสนิทคู่นั้นอีกครั้ง เพราะว่าหัวใจดวงน้อยของหล่อนเกิดอาการเต้นผิดปกติขึ้นมาและก็อดที่จะระแวงไม่ได้มือเล็กก็ยกขึ้นแตะเหนือหน้าอกสำรวจคอเสื้อโดยอัตโนมัติการกระทำของหล่อนทำให้คนมองเกือบหลุดหัวเราะขำกับอาการนั้น เชิญทานอาหารก่อนเสียงทุ้มห้าวบอกโดยไม่ได้สนใจในสิ่งที่หล่อนพูดขอบคุณค่ะแต่ฉันแค่มาคุยธุระเสร็จแล้วก็จะกลับบอกแล้วว่าร้านกำลังยุ่งอ๋ออีกอย่างต่อไปถ้าจะนัดกรุณาถามก่อนนะคะว่าฉันว่างหรือเปล่าไม่ใช่บังคับอย่างนี้ ปลายเสียงสะบัดอย่างหงุดหงิดอ่านจดหมายแล้วใช่ไหม เขาไม่สนใจคำพูดของหล่อนแต่กลับถามเหมือนจะยกข้อความในจดหมายมาขู่ไกลๆทำให้รุ้งรสาหงุดหงิดขึ้นมาจนอยากจะตะโกนใส่หน้าคนหน้าหนวดที่ดวงตายิ้มเป็นประกายนั้นให้หายหงุดหงิดแต่ก็ทำไม่ได้บอกกับตัวเองว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าในตอนนี้และหล่อนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครมีจุดประสงค์ใดกันแน่กับการนัดแบบบังคับอย่างนี้ได้แต่บอกกับตัวเองว่าต้องมีสติ ถึงจะมีปัญญาหาทางรอดได้ ขนมจีนร้านนี้สุดยอดในภูเก็ตเลยก็ว่าได้มาแล้วไม่ลองเสียชื่อร้านเขาหมด คำเชิญชวนนุ่มทุ้มที่ได้ยินอบอุ่นแต่ไม่คุ้นเคยทำให้รุ้งรสาอดที่จะเงยหน้าขึ้นมองคนพูดไม่ได้ และเขาก็สำทับมาอีกว่ากินก่อนแล้วค่อยคุยกันอย่าขัดใจผมเพราะคุณก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขู่อีกแล้วพูดดีๆไม่ได้หรืออย่างไรกัน รุ้งรสาได้แต่ฮึดฮัดในใจ อาการของหล่อนไม่ได้หลุดพ้นจากการสังเกตของคนตรงหน้าเลย ที่เห็นแล้วก็ต้องแอบยิ้ม เป็นเจ้าของร้านแล้วนึกว่าจะเป็นผู้ใหญ่ แต่ดูๆแล้วก็ยังเป็นเด็กอยู่ดี แต่เขาก็กำลังสนใจเด็กอยู่ไม่ใช่หรือ เห็นคนตรงหน้าลังเล เขาก็เลยใช้ส้อมจิ้มขนมจีนใส่จานให้สามสี แล้วก็ถามว่า แกงเผ็ดหรือว่าไตปลาดี คุณรับประทานตามสบายเถอะค่ะ ฉันยังไม่หิวแล้วก็ดูแลตัวเองได้ แกงเผ็ดหรือว่าแกงไตปลาครับ คำถามซ้ำที่ลงท้ายด้วยครับทำให้รุ้งรสาต้องตอบ แกงเผ็ดค่ะ ที่ตอบว่าแกงเผ็ด เพราะเห็นสีและความเข้มข้นของแกงไตปลาแล้ว ก็เดาว่าน่าจะเผ็ดไม่น้อยทีเดียว เขาตักแกงเผ็ดไก่ราดบนขนมจีน และคีบผักหลายๆอย่างตรงหน้าใส่จานให้จนพูน อร่อย ลองแล้วจะติดใจ คำโฆษณาชวนเชิญทำให้รุ้งรสาไม่กล้าฮึดฮัด เพราะเขาขู่เอาไว้แล้ว ได้แต่ก้มลงจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็เตือนตัวเองว่า หล่อนและร้านอาจจะเดือดร้อนถ้าต่อต้านเขา คิดแล้วก็หงุดหงิดที่เขากลายเป็นเจ้าถิ่น ผู้มีอิทธิพลต่อร้านของหล่อนอย่างนี้ ถ้ารู้ว่าเขาเป็นเจ้าถิ่น หรือว่าจะมามีอิทธิพล หรือว่ามาเกี่ยวข้องกันในวันนี้ ครั้งนั้นหล่อนคงเลือกที่จะไม่สนใจ และเดินหนีมากกว่าที่จะต่อปากต่อคำ แต่เขาก็กระทำการที่ทำให้หล่อนโกรธจนวางเฉยไม่ได้ ตักอาหารคำแรกใส่ปากก็บอกได้ทันทีว่า เผ็ด รสชาติของอาหารที่ร้านนี้ คงเป็นที่ถูกใจของคนที่ชอบอาหารรสจัดเป็นอย่างมาก เพราะว่าเผ็ดได้ใจ รุ้งรสาก็เลยตักน้อยๆ ครั้นจะรับประทานเหลือ ก็เกรงว่าจะถูกตำหนิ ก็เลยพยายามจัดการให้หมด ระงับความเผ็ดเอาไว้ ด้วยการดื่มน้ำตามเยอะๆ เขมนันมองริมฝีปากสีชมพูอ่อนๆ ที่ตอนนี้กลายเป็นสีแดงสดได้ในเวลาอันรวดเร็ว พร้อมกับน้ำดื่มที่พร่องไปค่อนขวด ทำให้ต้องถามว่า เผ็ดหรือ ค่ะ ตอบไปแล้ว รุ้งรสาก็ตักขนมจีนเปล่าๆ ใส่ปากตัวเอง และก็ดื่มน้ำตามให้มากที่สุด ปกติหล่อนก็รับประทานเผ็ด กับเพื่อนสนิทซึ่งเป็นคนใต้ แต่ก็ไม่เผ็ดมากเหมือนอย่างนี้ ผมขอโทษ ไม่รู้ว่าคุณกินเผ็ดไม่ได้ พอเขาพูดดีด้วย รุ้งรสาก็ดีตอบ ฉันกินเผ็ดแต่ไม่มากขนาดนี้ กองศิลป์ เสียงเข้มหันไปทางโต๊ะข้างๆ ร่างสูงเจ้าของชื่อ รีบลุกขึ้นมาหาอย่างรวดเร็ว เอาขนมหวานอะไรก็ได้มาหนึ่งถ้วย ครับนาย ฉันอิ่มแล้วไม่ต้องแล้วค่ะ รุ้งรสารีบบอกลูกน้องของเขา แต่ลูกน้องก็ฟังเจ้านาย ไม่ถึง2 นาที เผือกน้ำกะทิกลิ่นหอมควรเทียน ก็มาวางอยู่ตรงหน้า ขอบคุณค่ะ รุ้งรสาก็เลยต้องกล่าวขอบคุณ และร่างสูงของผู้ชายคนหนึ่งที่แต่งตัวดูดีก็เดินเข้ามาหาที่โต๊ะพร้อมรอยยิ้ม รุ้งรสายิ้มตอบอย่างงงๆแต่พอเขาพูดก็ถึงบางอ้ออาหารเป็นอย่างไรบ้างครับนายใหญ่เขาพูดด้วยท่าทางนอบน้อมเกรงใจทั้งที่ดูมีอายุมากกว่า อร่อยเหมือนเดิมครับพี่ไม่ต้องกังวล ขอบคุณครับถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็บอกเด็กๆนะครับอย่าได้เกรงใจพี่ไม่รบกวนแล้วล่ะเชิญรับประทานตามสบาย ปากบอกเชิญรับประทานแต่สายตาของประชันก็แอบมองผู้หญิงที่นั่งตรงข้ามนายใหญ่ไปด้วยเป็นลูกค้ากันมาหลายปีไม่เคยเลยสักครั้งที่จะเห็นนายใหญ่แห่งเหมืองเดชเกรียงไกรพาสาวๆมารับประทานอาหารอย่างนี้ท่าทางเอาอกเอาใจกับดวงตาที่เป็นประกายสดใสนั่นอีกร่างสูงที่รุ้งรสาเดาว่าคงเป็นเจ้าของร้านเดินจากไปคนตรงหน้าก็พูดขึ้นว่าจัดการให้หมด รุ้งรสาไม่ปฏิเสธด้วยความที่เผ็ดร้อนในปากก็เลยจัดการอย่างไม่รีรอโดยไม่เห็นสายตาอ่อนโยนของคนที่นั่งมองอยู่ พอรับประทานของหวานเสร็จรุ้งรสาก็เอ่ยขึ้น ฉันพร้อมจะคุยแล้วค่ะ แต่ผมยังไม่อิ่มเขาบอกแล้วก็รับประทานขนมจีนต่อโดยไม่สนใจกับความหงุดหงิดร้อนใจของหล่อนแต่รุ้งรสาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเป็นลูกไก่ในกำมือเขาจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดได้แต่บอกกับตัวเอง ต้องใจเย็นเจรจากับเขาเพื่อความอยู่รอดของร้านอย่างดีที่สุดแล้วก็แอบสำรวจคนที่นั่งก้มหน้าก้มตารับประทานขนมจีนอย่างอร็ดอร่อยตรงหน้ามองใกล้ๆหน้าตาเขาก็ดูดีคิ้วเข้มตาคมจมูกโด่งรับกับริมฝีปากหยักทำให้นึกถึงคำชมของชบาขึ้นมาทันใดเสียแต่รกรุงรังไปหน่อยถ้าไม่มีหนวดเคราใบหน้าของเขาจะสว่างแค่ไหนนะแต่อย่างว่าคนมีอิทธิพลมืดๆอย่างนี้ก็คงอยากให้คนอื่นกลัวหรือว่าเกรงขามมากกว่าแล้วการต้องคุยกับเจ้าของธุรกิจนี่เป็นหน้าที่ของนายใหญ่เองหรือ เขาแค่จะมาคุยแต่หน้าที่เก็บเงินคงเป็นของลูกน้องกระมังรอไม่นานเขาก็จัดการทุกอย่างเรียบร้อย ไม่เหลือแม้กระทั่งผักสดจานโตที่รุ้งรสาไม่คิดว่าเขาจะรับประทานได้มากขนาดนี้และไร้อาการเผ็ดอย่างสิ้นเชิงดูหน้าตาก็บ่งบอกได้ว่าต้องรับประทานอาหารรสจัดใจโหดเหี้ยมด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาละทีนี้ก็ถึงเวลาคุย ดื่มน้ำเสร็จเช็ดปากเขาก็เริ่มทันที ฉันบอกคุณไว้ก่อนเลยว่าฉันไม่มีเงินมากมายที่จะจ่ายค่าคุ้มครองให้คุณหรอกนะคำพูดออกตัวยังไม่เกรงกลัวของคนตรงหน้า ทำให้เขมนันอยากจะหัวเราะออกมาดังๆแต่เขาทำได้ก็แค่ปั้นหน้าให้ขรึมเข้าไว้หล่อนคิดว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นเรียกเก็บค่าคุ้มครองจริงๆหรือนี่ในเมื่อรู้ทั้งรู้ว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นยังกล้าไม่มีเกรงกลัวกันสักนิดมีที่ไหนเจ้าถิ่นมาเก็บเงินเอง อยากรู้นักว่า อะไรทำให้หล่อนคิดว่าเขาเป็นเจ้าถิ่น มาเรียกเก็บค่าคุ้มครอง ดูหนังมาเฟียเยอะเกินไปหรือเปล่าเจ้าถิ่นก็เจ้าถิ่นค่อยแก้ไขความเข้าใจทีหลังละกัน ก็ไม่เป็นไร ผมยังไม่เรียกเก็บตอนนี้ เพราะคุณเพิ่งเปิดร้านได้ไม่นาน ว่าแต่ธุรกิจของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คำถามของเขาทำให้รุ้งรสาไม่เข้าใจ เพราะคิดว่าเขาควรจะเรียกค่าคุ้มครองตามต้องการ โดยไม่สนใจว่าใครจะค้าขายอย่างไร หมายความว่าไงคะ ก่อนที่ผมจะเรียกเก็บเงินใคร ผมก็ต้องรู้ก่อนว่าเขาทำเงินได้แค่ไหน ควรเก็บเท่าไหร่ ถ้าไปรีดเลือดกับปู แล้วมันจะได้อะไร นอกจากเจ็บตัว ฉันไม่งอมืองอเท้าให้คุณทำร้ายแน่ๆ ลองดูสิ แล้วจะเห็นดีกัน เสียงหวานขู่ฟ่อ เขมนันอยากจะขำกับความคิดสุดกู่ของคนตรงหน้านัก ได้แต่กลั้นเอาไว้ ว่าแต่คุณค้าขายอย่างเดียวหรือ ห้ามโกหก บอกมาทุกอย่างที่คุณทำ เหมือนกับว่าคนตรงหน้าจะค้อนให้เขาน้อยๆที่ถูกถาม ฉันถ่ายรูปด้วยในร้านและนอกสถานที่ ถ้าไม่บอกเขาก็คงสืบรู้มาแล้วว่าหล่อนทำอะไรบ้าง ไม่อย่างนั้นจะเป็นเจ้าถิ่นได้อย่างไรกัน รายได้ดีไหม ก็พออยู่ได้ พอจ่ายลูกน้อง ค่าของ ค่าเช่าร้าน ค่าน้ำค่าไฟ อาหารการกินและจิปาถะค่ะ มีใครมาเกาะแกะ คำพูดนั้นทำให้คนฟังถึงกับขมวดคิ้ว คนพูดก็เลยรีบอธิบาย หมายความว่ามีใครมาเบ่ง หรือว่ามีใครมาเรียกเก็บค่าคุ้มครองอะไรกับคุณหรือเปล่า ไม่มีค่ะ นึกอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนแรกที่ทำอย่างนั้น แต่รุ้งรสาก็ได้แต่เงียบ เอาเป็นว่าต่อไปนี้ ถ้ามีอะไรก็บอกผม เรื่องเล็กเรื่องใหญ่บอกได้ทั้งนั้นไม่ต้องเกรงใจ แล้วก็เอาเบอร์โทรที่ติดต่อได้ให้ผมด้วย โทรมาที่ร้านได้เลยค่ะ ผมไม่มีเบอร์ร้านคุณนี่ ทางที่ดีขอเบอร์ส่วนตัวดีกว่า ผมอยากติดต่อคุณโดยตรง สะดวกสะดวก ไม่ต้องผ่านคนนั้นคนนี้กว่าจะได้คุยกับคุณ เสียเวลา ผมไม่ค่อยมีเวลามากนัก รุ้งรสาก็คิดว่าดีเหมือนกัน เขาจะได้ไม่ทำให้ผู้ช่วยของหล่อนตื่นตระหนก ก็เลยบอกเบอร์โทรศัพท์มือถือให้ เขาก็บันทึกลงเครื่องในมือของเขาทันที เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นในกระเป๋า รุ้งรสารีบควักมาดู ในขณะที่เขาก็บอกว่า เบอร์ถูกต้องไม่ได้แอบอ้าง คำบอกนั้นทำให้รุ้งรสาอดไม่ได้ที่จะว่าเขา คุณคิดว่าฉันจะให้เบอร์ปลอมกับคุณหรือไง ปากก็ว่า มือก็บันทึกชื่อสำหรับเบอร์ของเขาว่า เจ้าถิ่น รุ้งรสาไม่ได้ถามชื่อของเขา เมื่อเขาไม่แนะนำตัวเอง หล่อนก็ไม่ได้ต้องการรู้จัก ก็เป็นได้ไม่ใช่หรือ เอาละ ตอนนี้ คุณก็อยู่ภายใต้การคุ้มครองของนายใหญ่แล้ว ทุกอย่างจะปลอดภัยไว้ใจได้ และถ้าต้องการความช่วยเหลือ ก็ติดต่อกลับเบอร์ที่คุณมีอยู่ได้ตลอดเวลา บอกแค่นั้น เขาก็ลุกขึ้น กลับร้านได้แล้ว ตัดบทดื้อๆ แล้วร่างสูงก็เดินไปกระซิบอะไรบางอย่าง กับลูกน้อง แล้วก็เดินนำออกไปทางประตูด้านข้างร้าน รุ้งรสาลุกจากเก้าอี้อย่างงงๆ นึกจะตัดบทก็ไม่คิดจะให้สัญญาณใดๆ แต่ก็ดี หล่อนก็ไม่ได้อยากจะคุยกับเขาอยู่แล้ว ส่วนลูกน้องของเขาที่รับคำสั่งก็เดินเข้ามาหาบอกว่า เชิญครับ พอถูกเชิญรุ้งรสาก็รีบก้าวเดิน จะออกไปทางหน้าร้าน แต่ลูกน้องของเขาที่เดินประกบอยู่บอกว่า ทางนี้ครับ ฉันจะเรียกรถรับจ้างกลับร้านเองค่ะ บอกลูกน้องเขาเสียงเข้มตาวาววับ เรื่องนั้นนายใหญ่จะเป็นคนสั่งเอง เชิญครับ ได้ยินแล้ว รุ้งรสาอยากจะโวยวายนัก ทำไมต้องรอให้นายใหญ่เป็นคนสั่ง ในเมื่อหล่อนเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ลูกน้องใคร นายใหญ่เดินลับออกประตูไปแล้ว รุ้งรสาได้แต่โกรธในใจ แต่ก็แสดงออกไม่ได้ ทำไมหล่อนจะต้องมาเจอสภาพอย่างนี้ด้วย ไม่เคยคิดมาก่อนเลย แล้วจะหาทางออกได้อย่างไรกัน หงุดหงิดเป็นที่สุด ออกมานอกประตูก็พบว่า เป็นลานจอดรถกว้างขวาง แสงไฟสลัวที่แทบมองไม่เห็นอะไรเลย ทำให้รุ้งรสาใจสั่นขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ นึกในใจว่า เจ้าของร้านน่าจะติดไฟให้มันสว่างไสวมากกว่านี้ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า ในความมืดเลือนราง รุ้งรสาเห็นร่างสูงใหญ่ของเขากับลูกน้องอีกคน เดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วไปหยุดอยู่ที่รถกระบะสองตอน สีมัวมัวเก่าๆ เห็นเขาเปิดประตู แล้วก็มุดตัวเข้าไปในรถ ทิ้งประตูเปิดอ้าไว้ ความรู้สึกกลัว จู่โจมเข้าสู่หัวใจของรุ้งรสาอย่างรวดเร็ว จนคิดหาทางเอาตัวรอด มองซ้ายขวา ก็ไม่เห็นมีใครสักคนที่พอจะให้ความช่วยเหลือได้เลย ถ้าหล่อนร้องขอความช่วยเหลือ หรือว่าวิ่งหนีไปจะเป็นอย่างไรนะ คำตอบก็คือ คงวิ่งไม่ทันลูกปืนของลูกน้องเขาแน่ๆ ถูกจับได้คงหนักกว่าเดิมเสียอีก ทำไมชีวิตของหล่อนต้องมาพัวพันกับสิ่งที่น่ากลัวเช่นนี้นะ ขึ้นรถสิผมจะไปส่ง เสียงเข้มที่ดังมาจากในรถ ดึงรุ้งรสาออกจากความคิดที่จะเอาตัวรอด จำใจก้าวขาขึ้นรถอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่พอเห็นบางสิ่งบางอย่างในนั้น ต้องตกใจจนหลุดเสียงร้องออกมา ว้าย สวัสดีค่ะ จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าสนุกก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่มีตอนใหม่ๆเข้ามาก็จะได้มาฟังกันอีกค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องรุ้งเราด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการฟังค่ะ มาพบเจอป้าดาในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ